ครับผมสวัสดีครับผมรุเดกาดีไซน์มารีวิวหนึ่งชุดนะครับ ไฟเรดาร์นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ประมาณเจ็ดคูณเจ็ดเซนนะครับ หลอดใหญ่แบบนี้ข้างในหลอด เอส เอ็ม ดี ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เจ็ดมิลนะครับ หกเม็ด ชุด สี่สิบ ดวงนะครับ ถูกใจงานเครื่องไฟนะครับ จริงๆมันเป็นของตู้ทึบนะครับ งานเครื่องไฟก็เลยสั่งไปประกอบเองแบบนี้นะครับ สี่สิบ ดวง สี่สิบ ดวงเอาไปทำสีแท่งนะครับ ก็จัดเป็น control ตัว พี เอ ศูนย์แปด นะครับ RGB Full Color นะครับ ชุดสายให้อุปกรณ์ให้ทุกอย่างครบเซต แต่ว่าลูกค้าจะไปทำใส่แผงไฟเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ test ให้
พูดสิป้าผัวมาแล้วนี่เด้อ
วิ่งตามเสียงแบบนี้นะครับ สว่างจ้าเลย มันหลอดใหญ่นะครับ อ่า ถูกใจสายเครื่องไฟนะครับ ชอบแบบนี้หรืออยากได้แบบไหนก็ทักแชทเข้ามา จะเอาแบบพร้อมใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าไปประกอบเองนะครับ ก็ถูกกว่าหน่อยนะครับ
กูบ่มี
แฟนเพจ Facebook เอ อาร์ Design YouTube Channel เอ อาร์ Design นะครับ ไลน์เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับ ทักแชทเข้ามา
มันสิเป็นแฟน
หลากหลายเหมือนเดิม อันนี้เป็น
คนที่เมาดีแน่
อ่า สิบดวงนะครับ สิบดวง
ขอบคุณค่ะ
สี่แท่งนะครับ
หล่อสำได้น้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายที่พันยาได้สู้ผัวเขาเมียอายสิลำบากบ่เอาผัวไผ
หลากหลายสีเหมือนเดิมนะครับ
ต่อสายตาสักไอ้บายนะ ได้ผู้บ่มีแฟนผู้บ่มีแฟนบ่เอาตาไอ้ มา ตามเมียมาเลยตามเมียมาเลยอ่ะใจบ่ใจบ่นับนับนอนอน้องละว่ามันเคยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอ่ะเอ้ยอยากได้อีหลีตามเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเข้าไปฟังเมียมา ขอบคุณค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ test แล้วก็เดี๋ยวแพ็คส่งนะ สี่สิบดวง ไฟเรดาร์นะครับ เป็นไฟเรดาร์ ไฟสองนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณเจ็ดเซนนะครับ ตัวหลอดไฟนะครับ กันน้ำนะครับเนี่ย ตัวหลอดกันน้ำนะครับ เจาะรูยี่สิบมิลแล้วก็ยัดเข้าไป อันนี้ตัวนี้ทำง่ายนะครับ สายพ่วงข้างหลังนะครับ เป็นสายข้อต่อแบบนี้เลย
ใจบ่
ง่ายๆนะครับ
นอนนอนน้องละว่า
ชุดสี่สิบดวงนะครับ ชุดนี้
อย่ามาทดสอนมันบ่ดีเอ้ยอยากได้
โอเคพอนะครับ เดี๋ยวแพ็คไม่ทันส่ง
สี่ห้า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 ได้
ยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะครับ แฟนเพจ Facebook เอ อาร์ Design นะครับ YouTube Channel
ขอบคุณค่ะ
เอ อาร์ Design นะครับ เบอร์โทรไลน์อยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ไม่มีเพลงก็ตัด auto standby แบบนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ